ที่นี่ขอ้อธรรมะข้อต่อไปก็คือเรื่องอบายมุขค,คนเกลียดวัดย่อมชอบอบายมุขเพราะชอบอบายมุขจึงเกลียดธรรมะหรือเกลียดวัดซึ่งมันเป็นของเดินตรงกันข้ามเดินไปในทางผิดตรงกันข้ามคำว่าอบาย ตามที่สอนสอนกันมาหมายถึงความทุกข์ยากลำบากที่จะได้รับข้างหน้าหลังจากตายแล้วคนเกียดวัดก็ได้ยินเหมือนกันแล้วก็ไม่เชื่อซื็อของเ,อเพื่อเจอ้าก็เลยไม่กลัวสิ่งที่จะนำไปสู่อาบายคนเกียดวัดจึงทำสิ่งที่จะนำไปสู่อาบาย ที่เรียกว่าบายมุกนั้นโดยทั่วไปก็คือดื่มน้ำเมาเที่ยวกลางคืนดูการเล่นเล่นการพนันก็เป็น,น,นชั่วเป็นมิจฉาการทำการงานรวมกันเป็นหกประการแค่ขั้นเสพกระทำให้มากในสัวนอบายมุกนี้แล้วก็ได้ตกอบายไม่ต้องรอก็อตายแล้วแม่ที่นี่เดี๋ยวนี้ก็ตก ความร้อนใจเหมือนกับไฟเข้าไปเผาไหม้อยู่ในใจิตใจกระการดื่มน้ำเมาเที่ยวกลางคืนดูการเล่นเล่นการันนั้นก็คนชั่วเป็นมิตรละเกะียรติการทำการงานข้อนี้ไม่ต้องอธิบายโดยรายละเอียดก็พอจะเข้าใจได้แต่ก็ให้รู้เถอะว่าแม้ว่ากำลังบริโภคซึ่งเราไม่อยู่อย่างรอร่อรอยมันก็มีกิเลสชนิดหนึ่ง ซึ่งเผาจิตใจให้เราร้อนอยู่ด้วยตลอดเวลาความร้อนใจเ,นเป็นนรกในที่นี้เมื่อตกนรกอย่างนี้ที่นี่แล้วตายไปแล้วก็ออยังจะต้องตกนรกข้้งหน้าถ้าไม่ตกนรกอย่างนี้ที่นี่แล้วน่าจะตายไปก็ไม่มีการจะต้องตกนรกชนิดไหนอีก าาที่อบายอีกอย่างถัดไปก็คือความเป็นสัตว์เตรัยฉานคนที่ระกอบอบายามุขอยู่นั่นคือคนโง่โง่ได้คิดว่าอาบายามุขเหล่านี้เป็นความเจริญเป็นความถูกต้องเข้าใจผิดกันอยู่อย่างนี้เราเรียกว่าคนโง่ซึ่งเป็นความหมายของสัตวเดรัดชงฉน เห็นว่าน้ำเมาเป็นของดีเที่ยวกลางคืนเป็นของดีดูกันเล่นเป็นของดีเล่นการพนันเป็นของดีกับคนชั่วเป็นมิตรเป็นของดีเกณฑ์การทำการงานเป็นของดีนี่ไปดูเองก็รู้ได้ว่ามันเป็นความโง่ซึ่งเป็นความหมายของคำว่าเดรัจฉานคือไม่มีสติปัญญาที่ถูกต้องไปทำอบายมุขหกประการข้าวก็เลยเป็นจัดเดรัจฉานกัน ในที่แห่งการกระทำน,นั่นเองที่อบายที่ถัดไปก็คือเปรตเปรตที่มีความหมายเป็นความผิวด้วยอำนาจของกิเลสหรืออำนาจของความโง่ผิวยังไม่มีทางที่จะอินได้เพราะความเข้าใจผิด เปรียบเหมือนกับว่ามีปากทะรูเข็มมีท้องทะรูเขาบริโภคกิรนิตสินิดไม่รู้จักพิพ์คนดื่มน้ำมาเกี่ยวกลางคืนดูการเล่นโดยเฉพาะเล่นการพนนันมันก็เป็นอย่างนั้นคือมันมีความหิวที่จะได้แล้วก็ไม่เคยได้ไม่เคยมีความรู้สึกกินม เพราะการดื่มน้ำเมาเที่ยวกลางคืนดูการเล่น,เล,นเล่นการพน,นันเป็นต้นเป็นผู้หิวอยู่เสมออย่างนี้เรียกว่าเปรตที่นี่และเดี๋ยวนี้ทำบายที่สี่นั่นเรียกว่าอสุรกายคือมูแห่งบุคคลผู้ขี้คลาดมีความกลัวอยู่ตลอดเวลาคนดื่มน้ำเมาไม่ต้องว่าดื่มแห่งกล้า มันก็มีกลัวอะไรอยู่มันจึงดื่มเพื่อแก้ความกลัวนั่นและให้กล้าดื่มแล้วมันก็ไม่ได้กล้าจนถึงกับหมดความกลัวมันก็ยังต้องกลัวอะไรต่อไปอีกเชี่ยวกลางคืนดูการเล่นเป็นการพนันทำนองนี้ก็มีความกลัวโดยเฉพาะผู้เล่นการพนันมันก็กลัวแพ้อยยิ่งกว่าสิ่งใดมีแต่ความกลัว นิดที่ไม่ต้องรู้ว่ามีเหตุผลอะไรประจำอยู่ในใจเพราะว่าจิตไม่สงบมีกิเลสข้อใดข้อนหนึ่งมากระตุ้นเตือนอยู่เสมอนี่เราจึงถือว่าผู้ประกอบอบายมุกขกประการนั้นย่อมตกอบายในสีความหมายนี้อยู่ตลอดเวลา นรกคือความร้อนใจเดรัจฉานคือความโง่เปรตคือความผิวอศุกา,กายคือความกลัวคนเกียดวัดก็ไปบูชาอบายมุกจึงมีอาการกตกอบายอยู่ตลอดเวลาดังนี้ใช่หรือไม่คนอื่นก็รู้จักกันแล้วว่าอบายอบายมุกเป็นอย่างไร คนเกลียดวัดยังไม่รู้ว่าควรจะรู้กันเสียทีจะได้ไม่ตกอบายที่นี่หรือจะไม่ต้องตกอบายหลังจากที่ตายไปแล้ว,ลวจะได้ไม่หัวเราะเยอะเรื่องของอบายหรือนรกปนิกต่อไป